สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 1,830 ดอลลาร์ถึง 1,843 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 103.793 ถึง 104.189 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.360 ถึง 34.690 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ท่ามกลางความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดโดยสมาชิกเฟดส่วนใหญ่นะคะยังคงคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมวันที่ 22 มีนาคมนี้ด้านนักลงทุนคาดการณ์ว่าตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐจะปรับตัวขึ้นต่อจากเดือนก่อนหน้าหากตัวเลขออกมาตามคาดจะสนับสนุนให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างเข้มงวดมากขึ้นนอกจากนี้นะคะภาวะเงินเฟ้อยังคงคุกคามในหลายประเทศทั่วโลกซึ่งกดดันให้ธนาคารกลางทั่วโลกหลายแห่งจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้านสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศหลังเยือนยูเครนของประธานาธิบดีไบเดนที่มาพร้อมการให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพิ่มเติมให้กับยูเครนจึงสร้างความไม่พอใจให้กับทางการรัสเซียเป็นอย่างมากอีกทั้งการเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนในประเด็นบอลลูนสอดแนมยังไม่สามารถคลี่คลายความขัดแย้งได้ทำให้หลายฝ่ายนะคะวิตกกังวลต่อสถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,820 ดอลลาร์และ 1,810 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,850 ดอลลาร์และ 1,860 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,880 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 21 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,900 บาทขายออก 30,000 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,364 บาท 92 สตางค์ขายออก 30,500 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ 21 นะคะราคาเป็นลบไปที่ 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ